มังงะ Fanmade วันพีชตอนที่ แปด พลังที่แท้จริงของมังกี้ดีดราก้อน สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งว่ามันเป็น fanmade นะครับ fanmade ก็คือมันเป็นสิ่งที่ว่าแฟนๆทำขึ้นมานะครับโดยไม่เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยซึ่งผมก็จะย้ำเตือนแบบนี้ทุกคลิปนะครับและหากใครยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคุณไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งความมันความสนุกเหล่านี้คุณก็จะพลาดไปเลยนะครับเลื่อนไปแล้วก็ไปรับชมได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วเป็น playlist โอเคเพื่อไม่เสียเวลางั้นเราไปรับชมนะครับสำหรับตอนที่แปดกันต่อเลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันและเราไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยหลังจากที่ดราก้อนนะครับเขาได้ถูกเปิดเผยค่าหัวและเขานะครับก็บุกเข้ามานะครับในการปะทะกับห้าผู้เฒ่าทางด้านห้าผู้เฒ่านะครับจึงทำการพูดกับดราก้อนนี่ดราก้อนแกมาหาท่านอิมใช่ไหมแกเป็นคนของตระกูลดีและแกก็มีพลังการใช้พายุซะด้วยส่วนทางด้านซาโบนะครับที่เขาตอนนี้กำลังแย่มากๆเลยนะครับเขาจึงทำการขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับกับดราก้อนแต่ดราก้อนก็บอกเลยแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาแล้วเขาต้องการทำให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้โดยทางห้าผู้เฒ่านะครับทำการเย้ยหยันดราก้อนแหละครับบอกว่าดราก้อนเนี่ยเป็นแค่เด็กหนุ่มเนี่ยที่ต้องการแก้แค้นในทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้นเองแต่แล้วดราก้อนนะครับเขากลับตอบกลับไปนะครับด้วยความแน่วแน่ฉันไม่ใช่คนที่ต้องการมาแก้แค้นอะไรทั้งสิ้นหรอกแต่สิ่งที่ฉันทำทั้งหมดนี้เพื่อผู้คนนับล้านและทันใดนั้นเองดราก้อนได้ควบคุมพายุของเขานะครับในการโจมตีใส่ห้าผู้เฒ่าซึ่งห้าผู้เฒ่ารู้ได้ทันทีแหละครับว่านี่ไม่ใช่พายุธรรมดาแต่มันเป็นพายุระดับเฮอริเคนในการโจมตีพวกเขาและทันใดนั้นเองดราก้อนเขาได้ใช้พายุของเขาในการโจมตีใส่ห้าผู้เฒ่าอย่างรุนแรงและด้วยแรงลมนะฮะที่ดราก้อนได้โจมตีใส่ห้าผู้เฒ่าห้าผู้เฒ่าทั้งหลายนะครับปลิวออกไปนะครับจากปราสาทเพนเจียซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่านี่ก็คือฝีมือของชายผู้ที่มีค่าหัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ หนึ่งหมื่น ล้านเบลีและเหตุการณ์นะครับก็ถูกตัดไปที่ทางฝั่งของเหล่าราชาทั้งหลายที่อยู่ในการประชุมตอนนี้ก็มีเสียงแตกแยกกันแหละครับบางคนก็บอกว่าฉันเนี่ยรอไม่ไหวแล้วทำไมเราต้องมานั่งอยู่ตรงนี้แต่บางคนนะครับก็บอกว่าให้นั่งและรอรอผลสำเร็จที่ได้รับจากดราก้อนมาและมีกษัตริย์คนหนึ่งได้ทำการโวยวายออกมาในทันทีนี่ฉันจะพูดความจริงให้ก็ได้พวกนายเชื่อหรอว่าเจ้านั่นเนี่ยมันจะพูดความจริงมันโกหกทั้งเพแหละฉันว่าพวกเราเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พวกเราเนี่ยไม่สามารถจะหยุดยั้งอะไรได้ทั้งนั้นแหละสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือการเฝ้ารอและดูว่าโชคชะตาจะนำพาเราไปในทิศทางไหนเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ท่าเรือแดงซึ่งท่าเรือแดงนะครับก็จะเป็นฝั่งของกราฟที่อยู่ตรงนั้นดูเหมือนว่านะครับจะมีการโต้แย้งกันอยู่ นายว่าอันนี้มันจะได้ผลจริงหรอ ก็ได้ละมั้งนี่มันรุ่นล่าสุดที่ดรเวก้าพังเนี่ยทำให้พวกเราเลยนะ แต่ฉันว่าพวกเราเข้าใจผิดกันแน่เลย พวกเราไม่น่าจะเข้ามาในมารีจัวเลย เหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่หน้าของกราฟนะครับดูเหมือนว่ากราฟที่เขาเห็นพายุเฮอริเคนใหญ่โตขนาดนี้ เขานะครับจะทราบได้ทันทีเลยแหละครับว่ามันเป็นฝีมือของลูกชายของเขา และดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับประชาชนทั้งหลายนะครับหรือว่าคนที่อยู่นอกการประชุม พวกเขานะครับจะตกใจมากๆเลย เมื่อเห็นเฮอริเคนขนาดยักษ์นะครับอยู่บนแมรีจัว ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเหล่าผู้หญิงทั้งหลายนะครับจะเป็นห่วงนะครับคนที่อยู่ข้างในเป็นอย่างมาก โดยทางด้านรีเบคก้านะครับเธอก็เป็นห่วงคนข้างในแหละครับว่าจะโอเคกันไหมกับการที่ว่ามีพายุใหญ่ขนาดนี้ แต่ทางด้านเจ้าหญิงวีวีนะครับเธอกลับให้ข้อเสนอไปแหละครับว่าข้างในอันตรายมากๆเลย พวกเธอนะครับควรจะเข้าไปช่วยเหลือคนข้างในกันด้วย แต่ทางด้านทหารยามนะครับได้ทำการห้ามเอาไว้ ได้โปรดเจ้าหญิงทั้งหลายรอตรงนี้เถอะครับ ข้างในเนี่ยมีสัญญาณเตือนภัยกันอยู่นายจะบ้าหรือไง พ่อของพวกเราอยู่ข้างในนั้นกันนะจะให้พวกฉันเนี่ยอยู่เฉยๆได้ยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ แต่ทันใดนั้นเองเจ้าหญิงวีวีดูเหมือนว่าเธอจะสังเกตสิ่งผิดปกติบางอย่างได้ ทางด้านรีเบคก้านะครับเห็นความผิดปกติจากวีวีจึงทำการสอบถาม นี่วีวีเธอโอเคไหม ทางด้านวีวีนะครับเธอตอบกลับมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ฉันได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว เหตุการณ์ถูกตัดไปที่เหล่าคณะปฏิวัติที่ตอนนี้พวกเขากำลังพุ่งเข้าไปในการโจมตี พวกเราไม่สามารถเสียเวลาไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว บางทีแล้วบอนนี่เธออาจจะตกอยู่ในอันตรายอยู่ตอนนี้ก็เป็นไปได้ ตอนนี้ฉันไม่ได้รับการตอบกลับจากเธอเลย หวังว่าเธอจะไม่ถูกเจ้าพวกนั้นเนี่ยจับกุมไปก่อนแล้วกันนะทางด้านคาราสื่อนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเขากำลังเตือนเพื่อนๆเขาอยู่ พวกเราก็มีปัญหาที่พวกเราต้องกังวลเหมือนกันตั้งใจกันหน่อย แต่ทันใดนั้นเองนะครับดูเหมือนว่านะครับเหล่าคณะปฏิวัติจะเจอบุคคลนะครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องชะงักเลยก็ได้ โดยเป็นการปรากฏตัวขึ้นของร็อบรุจินะครับที่ตอนนี้เขานะครับก็อยู่ในสังกัดของไซเฟอร์โพเราพบกันอีกแล้วนะโชคร้ายหน่อยละพวกนายนะพวกนายต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกนายทำในตอนนี้ และตอนนี้เหล่าพลเรือเอกกำลังปกป้องปราสาทอยู่ พวกนายคิดว่ายังไงกันบ้างล่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้คณะปฏิวัติพวกเขานะครับจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันย่ำแย่แล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับซาโบนะครับเขาจะเร่งรีบนะครับในการโจมตีนะครับใส่ร็อบรุจิ แต่เพื่อนๆของเขานะครับก็พยายามบอกให้ซาโบนะครับใจเย็นลงหน่อย แต่แล้วเจ้าลินเบิร์กนะครับมันกลับตัดสินใจว่ามันควรจะทำอะไรสักอย่างแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีเวลาเหลือเลยแม้แต่น้อยนิด ทางด้านลินเบิร์กจึงทำการยิงกระจกให้แตกนะครับเพื่อพวกเขาเนี่ยจะได้หนีออกไปได้ ส่วนทางด้านซาโบนะครับเขาได้ทำการยับยั้งนะครับในตัวของร็อบรุจิดูเหมือนว่าซาโบนะครับเขาจะเคยมีความแค้นกับร็อบรุจิอยู่ และเขานะครับจะต้องการจบศึกการต่อสู้นี้กับร็อบรุจิลงไปให้ได้ มาเถอะร็อบรุจิเรามาจบศึกครั้งนี้กันดีกว่า ซึ่งมันก็จะเป็นการปะทะกันนะครับระหว่างซาโบกับร็อบรุจิ ซึ่งดูเหมือนว่าร็อบรุจินะครับเขาจะมั่นใจมากเลยว่าเขาจะสามารถชนะซาโบลงไปได้ ซาโบเมื่อเห็นอย่างนั้นนะครับเขาจึงทำการเย้ยหยันกลับไป ดูเหมือนว่านายจะมั่นใจมากเลยนะร็อบรุจิก็คงงั้นมั้งแต่ว่าตอนนี้ฉันเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากเลยจากเมื่อก่อนเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่จิวเวลรี่บอนนี่ที่เธอนะครับกำลังไปช่วยนะครับในตัวของคูมะแต่ดูเหมือนว่าเธอนะครับจะถูกเล่นงานเข้าให้ซะแล้วพวกเราใช้เวลาหลายปีในการจับตัวเธอมานะจิวเวลรี่บอนนี่แต่เธอเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาหาพวกเราถึงถิ่นเลยนะโดยเป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของคาคุนะครับแล้วก็สตุซี่พวกเรามีหน้าที่ในการปกป้องเผ่ามังกรฟ้าและพวกเราเนี่ยก็คอยสอดส่องสายตาไปตามเมืองต่างๆด้วยเธอไม่มีวันที่จะเอาตัวคูมะไปได้หรอกและทันใดนั้นเองดูเหมือนว่าสตุซี่นะครับเธอจะทำการรายงานนะครับไปทางรัฐบาลโลกว่าเธอนะครับสามารถจับตัวจิวเวลรี่บอนนี่ได้แล้วแต่ดูเหมือนว่านะครับเมื่อเธอรายงานไปเธอจะตกใจเลยนะครับเมื่อเธอนะครับทราบว่าในตอนนี้เราพลเรือเอกทั้งหลายนะครับไม่ได้อยู่ที่ปราสาทซึ่งก็แน่นอนแล้วแหละครับว่าดูเหมือนว่าเธอจะทราบแล้วแหละครับว่าเบื้องหลังนะครับการถูกโจมตีต่างๆนี้จะถูกคณะปฏิวัตินะครับเป็นคนทำขึ้นทางด้านจิวเวลรี่บอนนี่เธอจึงทำการพูดออกมาใช่นะซี่นี่ก็คือส่วนหนึ่งของคณะปฏิวัติเหมือนกันเมื่อเหล่าไซเฟอร์โพนะครับทราบเรื่องนี้นะครับก็โกรธเดือดดาลเลยและจะทำการจัดการนะครับฆ่าจิวเวลรี่บอนนี่แน่นอนแหละครับว่าเธอนะครับไม่มีทางหนีได้แล้วแต่ทันใดนั้นเองนะครับก็มีการช่วยเหลือนะครับจากมอลลี่หนึ่งในคณะปฏิวัติโดยเธอนะครับทำการใช้หอกของเธอพุ่งออกมานะครับจากพื้นใต้ดินขอโทษด้วยนะบอนนี่พวกเราไม่รู้เลยว่าพวกมันเนี่ยจะมาจัดการคุณว่าแต่ว่าเธอโอเคเนาะแต่ดูเหมือนว่าบอนนี่นะครับเธอจะมีสิ่งเร่งด่วนที่เธอต้องทำก่อนนี่เอาอันนี้ไปนี่ไงชิปของคูมะซึ่งก็ดูเหมือนว่าลินเบิร์กนะครับเขาจะสามารถใช้ชิปของคูมะในการไปใส่ตัวของคูมะได้แล้วซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับคูมะเขาเริ่มจะมีความทรงจำเก่าๆของเขากลับมาได้หมดเลย ท่านแม่ ท่านแม่มาทำไมที่นี่ครับ ทางด้านจิวเวลรี่บอนนี่นะครับ เธอดีใจมากๆเลยที่คูมะสามารถกลับมาเป็นคนคนเดิมได้แล้ว คูมะ คูมะจริงๆด้วยลูก ทางด้านคูมะนะครับเขาจึงทำการพูดกับแม่ของเขาแหละครับว่าทำไมเขานะครับถึงทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ โดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเพื่อต้องการให้แผนการนี้มันประสบความสำเร็จ จะต้องมีใครสักคนหนึ่งเสียสละเพื่อให้แผนการนี้สามารถดำเนินต่อไปได้ โดยคูมะก็บอกเลยแหละครับว่าเขาเป็นคนเดียวในกองทัพคณะปฏิวัติที่ควรจะชดใช้เรื่องพวกนี้ ชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำไว้กับทุกชีวิตในประเทศของเขา และหากการที่เขาเสียสละจะสามารถทำให้โลกนี้มันดีขึ้นมาได้ คูมะนะครับเขาก็พร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างนะครับเพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้กลับมาดีดังเดิม และตอนนี้ก็จบด้วยการที่ว่าคูมะนะครับเขาก็ยิ้มมีความสุขหากเขาจะเห็นโลกใบนี้นะครับกลับมาสงบสุข หรือว่าดีกว่านี้เท่าที่เขานะครับจะสามารถชดใช้บาปนี้ได้ทั้งหมด ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมังงะวันพีชตอนที่ แปด นะครับเป็น fan-made นะฮะทุกคนอย่าไปรวมกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลย จุดประสงค์ในการทำคลิปพวกนี้นะครับเพราะว่าต้องการสร้างความบันเทิงแล้วกันนะครับให้ได้รับชมอะไรที่มันหลากหลาย แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าเนื่องจากว่าเป็น fan-made นะครับคุณอย่าไปรวมอะไรกันล่ะแล้วก็ไม่ต้องไปโต้เถียงอะไรกันด้วย อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับมีคนแบบว่าโต้เถียงกันว่าเอ้ยทำไมค่าหัวไประดับหมื่นล้าน ก็มัน fan-made นะครับ fan-made อย่าเอาอะไรกับมันก็ได้ ส่วนเรื่องค่าหัวไม่ได้บอกว่าใครเก่งนะครับค่าหัวเป็นการแค่บ่งบอกว่ารัฐบาลโลกต้องการตัวคนคนนั้นมากแค่ไหน ก็โอเคแหละมันต้องเก่งด้วยแหละถึงรัฐบาลโลกต้องการตัวมากคือความเก่งอาจจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความต้องการของรัฐบาลโลกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็คือทางด้านคณะปฏิวัติเนี่ยถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อต้องการแบบว่าล้มล้างรัฐบาลโลกยังไงแล้วค่าหัวของพี่แกนะครับมันต้องสูงสุดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องค่าหัวของดราก้อนผมเชื่อว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นความลับที่ซ่อนไว้เพราะค่าหัวของเขาคงจะสูงจริงๆและแน่นอนแหละครับว่าหากใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าถ้าหากคุณนะครับไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดก็คือเวลากด Subscribe มันจะมีให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็คลิกคำว่าแจ้งเตือนทั้งหมดหากคุณไม่กดตรงนั้นแล้วก็เวลาผมลงคลิปใหม่ๆมานะครับคุณจะพลาดความสนุกความมันนี้อย่างแน่นอนยิ่งช่วงนี้นะครับลงบ่อยซะเหลือเกินอยู่บ้านครับมันว่างซะเหลือเกินงั้นเราก็จะทำให้ทุกคนนะครับได้รับชมคลิปแบบนี้บ่อยๆแล้วกันและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดซับกดด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ